พาไปติดตามกิจกรรมของนักศึกษาหลักสูตร ปธพ รุ่นที่ เก้า ค่ะ ที่ได้มีการนำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคและวัสดุสิ้นเปลืองไปมอบให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์เพื่อผู้บริหารระดับสูงหรือปธพนำคณะนักศึกษาปธพรุ่นที่ เก้า นำโดยประธานนักศึกษาพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูลเข้าพบนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอรับฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมหารือถึงแนวทางสนับสนุนการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขที่หลักสูตรปธพเก้าและแพทยสภาจะช่วยได้จากนั้นได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและวัสดุสิ้นเปลืองเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ระบาดเพื่อสู้ภัยโควิดสำหรับสิ่งของที่นำมาสนับสนุนในครั้งนี้อาทิถุงพลาสติกใช้สวมรองเท้ายาวถึงหัวเข่าสำหรับป้องกันเชื้อโควิดจำนวน ห้าร้อย คู่ หน้ากากผ้า Reusable ผ่านการทดสอบมี บี เอฟ อี ที่มีคุณภาพเหมือนกับหน้ากากทางการแพทย์ Surgical Mask จำนวน สิบ กล่อง รวม หนึ่งพันสองร้อย ชิ้น ผ้าเช็ดทำความสะอาด Charisma Anti Bacteria จำนวน ห้า ลัง แอลกอฮอล์เจล หนึ่ง ลัง จำนวน สองร้อยสี่สิบ หลอด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สี่ หีบ รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ ซอง